ก็เลย ตัดสินใจ ออกมาก่อน แล้วก็แบบเออเลยลองไปเรียนเรียนวิชาการดูอะไรเงี้ยครับ
แล้วตรงนี้ได้ปรึกษาพ่อแม่ไหม
บอกครับ
แล้วเขาไม่รู้สึกว่าโอ๊ยเสียเวลาป่ะอีกนิดเดียวก็จบแล้วลูก
เขาก็พูดแหละ แต่เขา
กั้นใจทนไปหน่อยเดียว
ใช่ ก็บอกแต่เขาว่า โอเคไม่มีอะไร เพราะว่า
เขาก็ตามใจ
ใช่เพราะว่ามีคอร์สสั้น
เออ
เขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเรียนคอร์สสั้นก็ได้
แล้วช่วงนั้นเริ่มรักการ ร้องเพลงเล่นดนตรีสนใจอะไรยังไงยังมันเริ่ม
ร้องเพลง
เริ่มจากตรงไหน
มันเริ่มจากตอนมัธยมครับ
ก็อยู่วัดสุทธินั่นแหละ
ใช่มัธยมปลาย มัธยมปลายตอนช่วงม หกแล้ว ไม่คิดหรอกว่าจะเล่นกีตาร์
อืม
พอดีมีรุ่นน้องอ่ะไปซื้อกีตาร์มาเล่น แล้วแบบ เพิ่งกำลังหัดด้วยกันเนี่ยเราก็เห็นว่าเฮ้ยมันเล่นกีตาร์อยู่ ผมก็เลยเข้าไปแล้วก็แบบว่าเออช่วยสอนหน่อยดีอยากเล่น
อืม
พอช่วยสอนอยากเล่นปุ๊บทีนี้ผมก็
ที่อยากเล่นเพราะอะไรเพราะอยากโชว์หญิง
อยากเล่นเป็นด้วยมันเพราะด้วย แล้วถ้าเล่นได้นี่
อ๋อนึกนึกว่าแบบเฮ้ยมันเท่ว่ะถ้าเล่นแล้วหญิงต้องชอบ
โอ้ยเวลาคิดมันจะมาหมดเลยครับอยากเล่นเพราะมันเพราะอยากเล่นเพราะว่าอุ้ยถ้าเราเล่นได้มาโชว์แล้วมันจะเท่นะ
เออ เออมันมาเป็นแพ็กเกจเลย
เออ อ่าฮะถ้าเราเล่นได้อุ้ยมันจะ ดูดีนะมันจะแบบ อะไรอย่างเงี้ย อ้าวฝึกสอนอ่ามีจับนะมีหนึ่งสองสาม
คือรุ่นน้องสอน
ฮะ แล้วก็ ฝึกมาด้วยกันฝึกฝึกฝึกกับเพื่อนอะไรเงี้ย
อืม
ฝึกฝึกตามหนังสือเพลงอะไรเงี้ย จนแบบว่า กลายเป็นการว่าแข่งกันใครเก่งกว่ากัน อืม ก็จะร้องฟังร้องให้ฟังกัน
ทั้งที่มีกีตาร์อยู่ตัวเดียวเนี่ย
มีตัวเดียวใช่ จน
ก็เวียนกันเล่น
จนผมเล่นเป็นแล้วพอเริ่มเล่นได้ปุ๊บเอาละ
ขอตังค์พ่อแม่
ถอยเลยตัวหนึ่ง
ขอตังค์ว่า
ฮะ ขอตังค์ถอยมา ซื้อมา
ตัวแรกในชีวิต
ใช่
แพงไหม
ไม่แพง
กี่พัน
สามพัน สามพันห้า
อืม
ซื้อมาเล่น เล่นเล่นเล่น เออทีนี้เล่นได้อุ้ยร้องได้ พอร้องได้เพราะเราชอบร้องเพลงอยู่แล้วตั้งแต่เด็กแต่ว่าไม่ได้บอกใครครับ
เออ
ทีนี้พอเล่นได้ทีนี้มันต้องร้องไงพอร้องไปเฮ้ยเพื่อนฟังอ่ะ
เออ
ทุกคนฟังเรา
เออ
อ่าทีนี้ก็มาเลยเล่นเล่นเล่น
เออ เออ แล้วตอนนั้นชอบเพลงใครเป็นพิเศษ
เอาคืน
ช่วงหัดช่วงร้องช่วงโชว์อะไรเงี้ยเริ่มเริ่มแรกแรกอ่ะ
อืมเพลงแรกที่ผมหัด เป็นเพลงของพี่ลีโอพุทธอ่ะ จำไม่ได้แล้วอ่ะ ก็หัดมาเรื่อยๆครับหัดทุกอย่าง
ใครสักคนที่เป็นคนพิเศษอะไรวะ
เออ เออ ไม่ใช่ครับ
หรือ มันมันไม่รักไม่รักไม่รักได้ไง
เร็วๆหน่อยอ่ะ ประมาณนั้นนะครับ ก้อนหินก้อนหินอะไรสักอย่าง
เออ
เธอคือดาวที่สวยงาม
เออ
ฟ้าดาวอ่ะ แล้วก็ฝึกมาเรื่อยๆ ทีนี้ เฮ้ย เริ่มอยากร้องเพลงแล้ว
อืม อยากพัฒนาจริงจังอะไรเงี้ย
เริ่มอยากร้องเพลงแล้วตอนโรงเรียน มีวงประกวดกับเพื่อนๆด้วยกันอะไรเงี้ยครับไม่ได้เหมือนกับประกวดเป็นโชว์อะ
อืม
แล้วมีเพื่อนในห้องอะเขาไปซ้อมกันเขาไปซ้อมกันอะแล้วแบบเฮ้ย เราขอไปซ้อมบ้างได้ไหม
เออ
เดี๋ยวเราเราเราไปไปดูก่อนก็ได้
เอออยากแจมกับเขา
เพราะว่า ใช่เพราะว่าไอ้นักร้องนำเนี่ย มันเป็นอะไรที่ ทุกคนเขาอยากร้องอยู่แล้วอะใช่ไหมครับ
เออ มันเท่
ไอเราจะไปแย่งเขามันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็ไปดูดูแบบเผื่อว่าเราจะได้ร้องสักเพลงนะ
อืม
สรุปก็ไม่ได้ร้อง ก็ไปอยู่ข้างล่างก็เฮ้เฮ้เฮ้อยู่ข้างล่าง
เออไปเชียร์
ฮะไปไปซ้อมเขาตั้งหลายวัน ตามไปนั่งรถสามล้อเด็กๆอ่ะตุกๆไปห้องซ้อมอะไรเงี้ย
ไปซ้อมก็เก็บตังค์
อืม
เก็บตังค์กันไปจ่ายค่าห้องเป็นรายชั่วโมง
เก็บ ใช่เก็บตังค์กันไปจ่ายค่าห้องก็มีแอบแบบร้องร้องโชว์บ้างว่าเฮ้ยเราก็ร้องได้นะ
ให้เรามีของเว้ย
เออแบบเนี่ยอยากขึ้นไปอันนี้มั่งอะไรเงี้ย แต่เพื่อนอาจจะไม่รู้แหละ
เออ
ก็เลยไม่ได้ร้อง จน เอ่อมีวันหนึ่ง คุณพ่อเขาได้ใบปลิวมา เป็นใบเป็นประกวด
อืม
ประกวดเกี่ยวกับ หนุ่มสาวอะไรเงี้ย แล้วโอ้โห ลูกชายพ่อหน้าตา อย่างนี้ด้วยแล้ว
เข้าแนว
ฮะ
ลูกชายพ่อหน้าตาเป็น
ไม่ใช่ไม่ได้เข้าแนว
ตีแนว
มันไม่ได้ตีแนวอย่างนั้นมันแบบ โอ้โหแล้วจะสู้ได้เหรอแต่เรามีความสามารถที่เล่นดนตรีและร้องเพลงอะไรเงี้ยครับ
เออ เออเออไปไหม
เอาพ่อลองดูนะพ่อให้อยากให้ไปก็ลองดู
เออ
ไป
แสดงว่าพ่อก็ก็อยากสนับสนุนลูกในสิ่งที่แบบ ลูกก็แบบ
เหมือนเขาชี้โดนจุดเหมือนเหมือนครูเต้นอะไรเงี้ยทั้งที่
เออเออ
ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเต้นได้เปล่าแต่ว่าลึกๆแล้ว
เออ
ด้วย เราอาจจะเป็นคนที่ว่องไวอะไรเงี้ย
เออ เออหรือมันมีความอยากอยู่แล้วลึก
อ่าใช่ ก็เลยอ่ะไป
ๆเป็นไงบ้าง
ก็ไปส่งใบสมัคร ตอนนั้นมัน เขาคัดเหลือร้อยคนก่อนไปเวิร์กช็อป จากกี่คนก็ไม่รู้อะ
อืม
เอาติดร้อยคนคัดจากรูปนะครับ
อืม
พอติดปุ๊บนี่ไปเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปเนี่ยของเขาเวิร์กช็อปกันเป็นเดือนเหมือนกันทุกวันเสาร์หรือว่าอะไรเงี้ย
อืม
ที่ สยาม
เออแล้วทำอะไรบ้างเวลาไปเวิร์กช็อป
อืม
ฝึกอะไรบ้าง
มีทั้งบุคลิกภาพมีทั้งเดินแบบมีทั้งเต้น มีทั้งปีนเขามีทั้ง
เออ
ดำน้ำ
เออ
มีทั้ง เอ่อ อะไรอีกอะเยอะมากอะ แล้วแบบเดินแบบกับพี่ลูกเกดอย่างเงี้ยฝึกบุคลิกภาพจาก
เออเออ
อะไร
โอ้ยก็มีคนเก่งๆมืออาชีพมาสอนเต็มไปหมด
ใช่มีมือโอ้โหนั้นถือว่าดีมากดีมากจริงๆแล้วฝึกเราได้แบบอืมแล้ว ให้เราขึ้นเวทีอะตอนนั้นสั่นมาก
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ กี่ปีมาแล้ว
สิบ สิบสิบเก้ายี่สิบ
กี่ปีมาแล้ว สามสี่ปี
ฮะ สามปีสามปีนี่มั้ง
อืม
เป็น แล้วค่อยมาคัดเหลือนะพอทำเวิร์กช็อปเสร็จก็ค่อยมาคัดเหลือ เอ่อ
จากร้อย
เหลือห้า ไม่เหลือห้าสิบหรือเปล่าไม่เหลือห้าสิบเหลือนี่เลย ยี่สิบคนสุดท้ายคือผู้ชายสิบผู้หญิงสิบ
อืมติดไหม
ติดไม่น่าเชื่อว่าติดมาได้ยังไง
ว้าว
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคนแบบว่าเข้ากับผู้ใหญ่ได้ง่ายอะไรเงี้ยจะไปเล่นเล่นกับพี่ๆเขาหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาดูเราในในการเวิร์กช็อปด้วยว่าเราตั้งใจหรือว่าเรา
เออ อืม
พอจะมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ก็เลยได้ติดพอได้ติดปุ๊บทีนี้ก็ มาประกวดรอบสุดท้ายทีนี้ก็แบบ เริ่มได้อะไรเยอะขึ้น แต่ก็ไม่ได้ตำแหน่งอะไรนะครับแต่ว่าเราได้รู้จักกับผู้พี่ๆเขาละในในนั้นน่ะ
อ่า
ทีนี้ก็พอมีงานมีอะไรเงี้ยเขาก็จะเรียกเราไปเรียกเราไปเรียกเราไป
เช่นงาน
ไปร้องไปร้องเพลง ดีดกีตาร์ตัวเดียวอย่างเงี้ยร้องเพลงเป็นซุ้มเล็กๆวันวาเลนไทน์ร้องเพลงเพราะๆในตึกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็ไปงาน เดินแบบโชว์เสื้อผ้า แล้วก็ไปงาน งานที่แบบว่า ให้เขียนใบสมัครงานแบบทั่วไปเลยก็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 ทำ
ก็ไป
ทุกอย่างทำหมดอะไรเงี้ยครับแต่พอประกวดตรงนั้นเสร็จปุ๊บเฮ้ย เอาต่อปะเท่าต่อไปเรียนร้องเพลง
อืม
อ่ะผมไปเรียนร้องเพลง
อันนี้เริ่มจริงจังขึ้น
อ่ะก็เลยไปเรียนร้องเพลง บอกพ่อโอ้ทีนี้พ่อสนับสนุน พอลูกลูกมาถึงขนาดนี้เฮ้ยติดติดถึงสิบคน
เออเออเออ มันก็มีแวว
อ่ะฮะโอ้พ่อทีนี้แบบ
เออ
เขาเป็นคนแบบว่าเห่อเห่อลูกชายเหมือนกัน
เออ
ก็อ่ะไปเอาไปเรียนได้คอร์สหนึ่งครับ
แพงไหม
อ่ะ ก็ ถือว่าไม่แพงหรอกแต่ว่ามันก็ตามราคาที่เราเรียนทั่วไปอ่ะ พอไปเรียนปุ๊บเริ่มอยากลองของละ เห็นไปเห็นเอ่องานประกวดอยู่ที่หนึ่ง เดินผ่าน แล้วแบบ
สมัครเลย
เฮ้ยเราว่าเราสู้ได้อ่ะ อ่ะไปผมก็ ไปหาเพลงมาก่อนไปหาซื้อเพลงมาแล้วก็ขึ้นเลย
อืม
ขึ้นไปร้องเลย สรุปแล้วไม่ได้แต่ว่าเขาจะรวม เอาผู้ชนะทุกอาทิตย์เนี้ยมารวมในวีคสุดท้ายแล้วก็มาตัดสินในวีคสุดท้าย
มาแข่งหาแชมป์อีกที
ใช่ครับ อีกสัปดาห์หนึ่งผมมาใหม่ ไปทำไปไปไปร้องใหม่ทีนี้เข้า
เออ
พอได้เข้าปุ๊บโอ้ดีใจอ่ะเดี๋ยวได้ไปลงวีคสุดท้ายก็ไม่ได้คิดอะไรก็ทำให้เต็มที่เพราะว่ากลัวทำออกมาไม่ดีอยู่แล้วก็เลยแบบ
อืม
คิดคิดเออจะเอาเพลงอะไรดีเอาอะไรไปโชว์เขาดี
แล้วตอนนั้นร้องแนวไหนอะร้องเพลงอะไรอะ
เพลงที่ประกวด ได้เข้ารอบก็คือเพลงโอยโอยครับ โอยโอยของพี่เบนชลาทิศ
อืม
ที่เอามาทำใหม่
ใช่
ก็ได้เข้าไปปุ๊บ วีคต่อมา
เล่นกีตาร์ด้วย
ไม่ฮะ
ร้องอย่างเดียว
ร้องอย่างเดียวแล้ววีคต่อมาก็คือตัดสินละ ผมก็ เอ่อร้องเพลง ชีวิตที่ขาดเธอของโปเตโต้ นั่นแหละ แต่ก็แบบใส่ไปเต็มที่เลยเต็มที่ของความสามารถเลยอะสรุปเราได้ที่หนึ่งทั้งนั้นอะ
เออ
ได้ที่หนึ่งได้ตั๋วเครื่องบินได้เงินรางวัลได้ถ้วย
เออ
อะไรเงี้ย
โอ้ก็ดีใจกันทั้งบ้านเลยอะ
ไม่รู้ผมไม่ได้บอกใครเลย ผมไม่ได้บอกใครเลยแล้วอยู่ดีก็แบบเออแม่วันนี้ออฟหิวข้าวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งนะเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเอากลับไป ก็กลับไปปุ๊บเอาถ้วยไปให้ที่บ้าน
เซอร์ไพรส์เลย
เซอร์ไพรส์โอ้โหมีตั๋วเครื่องบินมีเงิน
มีความสุขน่าดูเลยวันนั้นนอนหลับฝันดีนะ
อ่า เงินก็เยอะเหมือนกันนะ
กี่หมื่น
ไม่ถึง เจ็ดประมาณเจ็ดเจ็ดพัน
อืม
ก็ถือว่า
เยอะแล้ว
เยอะนะครับ ฟุกด้วยแหละว่าโหเราเดินไปเจอแล้วแบบอ่ะลองดู แล้วก็ พอได้ถ้วยมันปุ๊บเอาละทีนี้พ่อเขาจะเริ่มหาแล้วว่าที่ไหนมีประกวดหรือว่ามีงานมีอะไรให้ทำมั้ง
เออ